น้องครับผมอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนได้ไปฟังการบรรยายพิเศษ ของดร.ท็อด เอ็ม จอห์นสัน เขาเป็นวิทยากรที่เยี่ยมยอดนะครับไม่ใช่ว่าไปฟังเพื่อประดับความรู้เท่านั้นเองแต่ฟังเพื่อจะมาสะท้อนเป็นกระจกดูว่าเราที่เป็นคริสเตียนในประเทศไทยและในโลกนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ข้อมูลที่เราเคยอ่านเมื่อวานนี้ในหนังสือ ว่าคริสเตียนมีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละแห่งมันเปลี่ยนไปละมันย้ายไป ที่ที่คิดว่าไม่มีจำนวนคริสเตียนมันก็มีขึ้นที่คิดว่ามีมันก็หายไป อะไรต่างๆเกิดขึ้นมากจนเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครเราอยู่ที่ไหนเรามีเท่าไหร่ในเวลานี้ ดร.ท็อด จอห์นสันเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญก็ทำวิจัยในเรื่องประชากรคริสเตียนที่ในโลกนี้การเคลื่อนย้ายไปมารวมทั้งการเพิ่มพูนของ ชาวมุสลิมที่เกิดขึ้นเคลื่อนย้ายไปมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน การเคลื่อนย้ายแนวโน้มของคริสตชนในโลกจะย้ายไปที่ไหนอย่างไร มีผลการวิจัยข้อมูลไม่ใช่เกิดจากการใครๆก็เขียนแล้วก็โพสต์ขึ้นไปออนไลน์แล้วก็เราเอามาแล้วก็อ้างผิดๆถูกๆผมคิดว่าดร.ท็อด เอ็ม จอห์นสันจะช่วยเรารู้จักตัวเราเองดีขึ้นและรู้จักพี่น้องอยู่ที่ไหนในโลกนี้ ผมขอเชิญทุกท่านนะครับว่ามีโอกาสไป ฟังท่านเป็นโอกาสดีมากหาวิทยากรอย่างนี้ยากมากเพราะว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง ขอเชิญไปนะครับแล้วก็ขอไปร่วมกันเอาความรู้นี้มาเป็นกระจกสะท้อนเราคริสเตียนในประเทศไทย เตรียมตัวเราให้พร้อมกับสถานการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากที่อื่นๆในโลกนี้เพื่อจะพร้อมสำหรับการเป็นคนของพระเจ้าในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้